เดี๋ยวลองมาดูต้นอันนี้เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยมัน
เห็นมันโตแล้วก็วิ่งไป
สองต้นนี้มันจะแก่นกว่าพวกเลย
โอ้แลหอยเหี่ยวอะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูใบมันแก่แล้วอันนี้มันถอยถอยถอยมาเนี่ยเห็นปะ
อื้อหือ
เนี่ยยังเล็กยังยังโตอีก
คือ ที่คุณคุณนิดเล่าให้ฟังก่อนว่าช่วงแรกตอนแรกมันเป็นยังไงนะ
ตอนแรกมันก็งงๆมันก็ <laughs> คือมันจะโตหรือมันจะตาย
ไม่
<laughs> ยังสงสัยจะเปลี่ยนเนี่ยคิดว่าจะเอาต้นจะเอาไอ้ต้นหนึ่งมา
อ่า
มาปลูกคู่
แซม
คู่กัน
อ่า
แซมเออ
เออ
เพราะมันมันไม่ทันเพื่อนเลยแกนกว่าพวกไม่แตกไม่ยืดเลย
ทีนี้ ไม่ทัน ก็มันเท่าเนี่ย เนี่ยแต่ตอนเนี่ยดูโตแล้วนั่นเนี่ย คิดว่า
อ่า
เออ
ไม่เปลี่ยนละไม่เปลี่ยนละ
เนี่ยครับ
ไม่ไม่เปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
แล้วตอนแรกชุดชุดใหม่ไม่มีใบใหม่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องมา ไม่มีใบไม้เลยใบเล็ก
อืม
ทำถ่ายืนยืนงงงงงัน
เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยชุดเดิมเห็นเลยเนี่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 ยชุดเดิมเขาอย่างนี้เลย
เออ <laughs> ใช่
<laughs> อาการประมาณนี้เลย
เทียบกัน
เป็น
ดูดิดูดิ
มอง
เป็นเราเราก็ไม่อยากไว้
ดูดิ
เออ
<laughs> เออเนี่ย
ดู
เออ
ปูกระลาน
โอ้โห เนี่ยโอ้โหดูดูดู
ใบใหญ่
ปูกระลานเลย
วันนี้อันนี้อันนี้
ปูกระลานเลย
อันนี้ผิดตาจริงๆเนี่ยครับนี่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 
อ่าผิดตา
อันนี้อันนี้ยืดระดับคืบนะอ่าเดี๋ยวอีกสักพักนะ
อีกชุดหนึ่ง เอออันนี้คือ
อีกสักพักจะเป็น
เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งน่าจะ
นี่เราดูข้างบนเป็นไงครับ
ข้างบนอ่ะเป็นแขนเลยนะ
<laughs> ดู พี่
เออ
ข้างบนไม่ใช่ตอกนะแขนฟ้านะ
อ่านะแขนกว่าเลยครับ
นะเออแขนฟ้าน่ะ
นั่นน่ะชุดใหม่หมดเลยน่ะ
เลขึ้นไปเห็นเลย เลขึ้นไปเห็นเลยเออ
ดูด้วยน่ะโอ้ย
อืม
เนาะเราแรกงอง
เนี่ยครับ
หือ
เนี่ยเนี่ยนี่คือชุดใหม่ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวต้องไปค้นโล ค้นรูปเก่าเว้ยเราถ่ายคู่กันอยู่จำได้
อืม เนี่ยครับ
อืม
ไถชุดหนึ่งสวยชุดเนี่ยยังไม่ซื้อเท่าไหร่หรอก
อืม
เพิ่งเริ่มนะ
คุณเดิมแล้วเราตกแต่งกิ่งมันอะไรกันโคนไปหน่อย
อืม เนี่ยโอเคเลย
มันดกไม่ดี